ที่สำคัญครับ ความที่แกนนำของรัฐบาลชุดนี้ไปเกี่ยวข้องกับคดี
ครับ
ที่เป็นเรื่องของทางกฎหมายเนี่ย มันเป็นที่จับจ้องที่แกะไม่หลุดเหมือนกัน
ครับ
พอๆกับคลิปฮุนเซน
ครับ
ครับ
และนี่แหละเป็นระเบิดที่ ผูกติดตัวภูมิใจไทยอยู่ตลอดจนถึงการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
ก็คือทั้งหัวสวและเขากระโดงนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะ
ก็เป็น
ครับ
ครับถูกต้องนะฮะ
ครับ
อืม
ถูกครับถ้าจับปั๊บเนี่ยเพื่อไทยส่งสัญญาณ
ครับ
ว่าจะอภิปรายเนี่ยพรรคภูมิใจไทยอยู่ไม่เย็นแล้วครับ
ครับ
ร้อนแล้วครับ
ฮะ
อืม
และถ้าพรรคประชาชนเอาด้วยนี่ไปไม่รอดเลยครับต้องรีบตัดสินใจก่อน4 เดือนด้วยเลย
ครับเป็นโจทย์ไว้นะ
อ่า
แต่ประเด็นเนี่ย
ครับ 4 ครับ
แต่ประเด็นของภูมิใจไทยเนี่ยภูมิใจไทยก็ต้องรักษารูปทรง
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดการระมัดระวังมากความระมัดระวังมากเลยไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดจาก70ของภูมิใจไทยที่มีสมาชิกอยู่วันนี้ก้าว
ครับ
ครับ
กระโดดไปถ้าอีก 100% ก็แค่140ซึ่งไม่ใช่ของง่าย
ครับ